โอเค สวัสดีครับ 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 ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับ ผู้ที่เกิดในเดือนเมษายน ในเดือนนี้เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การงานการเงินความรักของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไร ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในเดือนเมษายน กราบสวัสดีอีกทีครับ แล้วก็กราบขออภัยด้วยที่เดือนที่แล้วผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดือนนี้ก็จะมาแก้ตัวให้นะครับ มาฟังกันเลยนะครับว่าการงานการเงินความรักชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไร ชาวราศีเมษเริ่มด้วยการงานก่อนเลย การงานได้ไพ่ไม่ค่อยดีนะ ใช้คำว่าไม่ค่อยดี ระวัง ระวังอะไร ระวังทะเลาะกับเจ้านาย ระวังทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ระวังการงานทำให้เราเกิดปัญหาขัดแย้ง หรือว่ากระทบกระทั่ง ถ้าเราเป็นลูกน้องเขา ระวังกระทบกระทั่งกับเจ้านาย หรือระวังภาวะการงานที่ส่งผลบางอย่างทำให้เราเกิดความเครียด และเกิดความเหน็ดเหนื่อยหรือเบื่อหน่าย หรือทำให้เราร้อนรนจนกระทั่งเกิดปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนในที่ทำงาน หรือว่ากระทบกระทั่งกับลูกค้ากระทบกระทั่งกับเจ้านาย คือไพ่มันหมายถึงการแตกแยกแตกหักนะครับ ระวังนะครับ บางทีอาจจะตกงานฟ้าผ่า ตกงานแบบฉับพลัน ถ้าเราใจร้อน ชาวราศีเมษเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างใจร้อนอยู่แล้วด้วยนะครับ แต่ขอเตือนว่าเดือนนี้อย่าร้อนนะครับ เพราะว่าบางทีภาวะการงานเนี่ยมันจะมีเรื่องเครียดๆหลายเรื่องมากดดันเรา เราต้องอดทนนะครับ ถ้าเราไม่อยากตกงาน ถ้าเราไม่อยากทะเลาะกับใครในที่ที่ทำงาน แล้วจะส่งผลต่อความบาดหมางหรือรอยร้าวในการต่อๆไป อย่าระงับอารมณ์ไว้นะครับ ให้มันผ่านไป ถ้ามีเรื่องอะไรไม่เข้าใจ สูดหายใจลึกๆ สูดหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆผ่านไป แล้วค่อยๆคุยกันนะครับ เดือนนี้ระวัง บางที ถ้า อ่ะ ถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องคนที่ทำธุรกิจการค้าส่วนตัวล่ะ ธุรกิจการค้าของตัวเองล่ะ ยอดขายอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร หรือว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการค้า ทำให้สูญเสีย ทำให้ผิดหวัง หรือทำให้ล้มเหลวบางอย่างนะครับ คือระวังนะ อาจจะมีการผิดพลาดอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่ง ซึ่งส่งผลต่อกิจการของเราโดยตรงนะครับ ให้ประคับประคองเดือนนี้ ฟังตรงนี้แล้วใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ ทั้งเรื่องการงานและเรื่องธุรกิจส่วนตัวนะครับ คืออยากจะให้ใจเย็นๆ เพราะว่าไพ่มันบ่งบอกถึงการปะทะหรือว่าการแตกหักบางอย่างนะครับ ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าฉะนั้นว่าถ้าฟังแล้วใช้วิจารณญาณไม่ต้องเชื่อนะครับ ไม่ต้องเชื่อ ทำตัวเราเองให้ใจเย็นที่สุด แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องการเงิน งานมันส่งผลกับเงินอยู่แล้วนะครับ การเงิน ไพ่การเงิน ก็ไม่ดีนะคือไม่อยากจะบั่นทอนหัวใจของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะแต่ว่าไพ่มันออกมาแบบนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะบิดเบือนคำทำนายได้ ก็อยากจะภาวนาให้ตัวเอง ทายไม่แม่นนะครับคือเป็นหมอดูหมอเดาหมอมั่วไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อยากจะบั่นทอนจิตใจของชาวราศีเมษแต่เผอิญว่าผมหยิบได้ไพ่มา ออกมาแบบไหนผมก็ต้องพูดไปตามนั้นผมไม่ตอแหลบิดเบือนคำทำนายนะครับ ไพ่มันออกมาไม่ดีไพ่การเงินระวังสูญเสียเงินทองระวังเงินหายระวังต้องจ่ายเงินในภาวะการที่ไม่ไม่อยากจะจ่ายถูกบีบคั้นไม่จำเป็นหรือว่าสูญเสียเงินโดยใช่เหตุหรือว่าต้องใช้เงินก้อนไปในทางที่เราไม่ เราไม่อยากจะจ่ายอะอย่างเกิดอุบัติเหตุเงี้ยอันนี้สมมุตินะถ้าเกิดอุบัติเหตุเราต้องไปชดใช้ค่าเสียหายให้เขาหรือว่าเราทำอะไรของเขาพังเราก็ต้องไปชดใช้ให้เขาหรือว่าเราทำสิ่งของที่มีค่าของเราหาย มันหมายถึงการที่เราบางทีอาจจะหมายถึงการโดนโกงโดนบิดโดนเบี้ยวโดนขโมยโดนลัก หรือว่าเงินของเราที่เราคาดหวังไว้ว่าจะได้มันไม่ได้ ภาวะการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างฝืดเคืองบอกเลยว่าชาวราศีเมษภาวะการเงินในเดือนตุลาคมเนี่ยค่อนข้างฝืดเคืองและติดขัด ใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวังนะครับใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวังเก็บเงินไว้ให้เป็นสัดส่วน นะระวังการสูญหายระวังการใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นระวัง ถูกบังคับถูกรีดไถ โดยไม่ยินยอม นะครับมันหมายถึงเรื่องการเงินที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นอยากเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษสู้ๆหน่อยนะครับเออเรื่องการงานก็เหนื่อยการเงินก็ไม่ค่อยดีอีกนะครับ แต่มีอย่างเดียวที่จรรโลงหัวใจเราได้คือเรื่องความรัก ได้ไพ่ดีแต่ว่าเป็นไพ่ที่หมายถึงอุปสรรคก่อนนะอ่ะฟังก่อนฟังก่อน หมายถึงอุปสรรคในด้านความรักอาจจะทะเลาะกันอาจจะไม่เข้าใจกันอยู่บ้างอาจจะมีปัญหากันอยู่บ้างแต่เนื้อแท้แล้วเรารู้ว่าต่างคนบางทีอาจจะเครียดเรื่องงานบางทีอีกฝ่ายนึงอาจจะ อยากจะเอาใจใส่อีกฝ่ายนึงแต่ว่าอีกฝ่ายนึงก็กำลังเครียดเรื่องงานกับปัญหาหลายๆอย่างนะครับอ่ะสมมุติยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่าแฟนคุณก็รักคุณเนี่ยแล้วคุณเป็นชาวราศีเมษเนี่ยคุณเครียดกันทั้งเรื่องงานเรื่องเงินมามากพอแล้ว เครียดมาตลอดเครียดมาหลายๆอย่างมันรุมเร้าทำให้เราเรากดดันเรา เราอาจจะทะเลาะกับแฟนเราอาจจะ เอาความเหนื่อยเนี่ยมาลงที่แฟนทั้งๆที่แฟนเราก็รักเราเป็นห่วงเรา แต่พอเราผ่านพอเราเย็นลงพอเราผ่านอุปสรรคไปได้ทีละเปาะทีละเปาะเราก็กลับมา เห็นใจแฟนเพราะว่า แฟนเรานี่แหละเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราไม่ทิ้งเราในยามที่เราเหนื่อยกับเรื่องงานและเรื่องเงินขนาดนี้ แฟนนี่เขาก็ยังรักเราเขาก็ยังห่วงใยเราทำให้เราเข้าใจว่าเออนี่แหละรักแท้ของฉันแม้ว่าฉันจะเหนื่อยกับการงานแค่ไหนลำบากกับเรื่องต่างๆแค่ไหนในเดือนนี้แต่คนที่ไม่ทิ้งฉันไปไหนเลยคือแฟนของฉัน นี่ไง รักที่เรามีความสุข สิ่งที่เรามีความสุขเพียงอย่างเดียวในเดือนนี้คือความรัก ความเอาใจใส่ และถ้าคุณยังเป็นโสดมีโอกาสเหมือนกันที่จะได้พบความรักนะ ผมบอกเลยว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะที่จะได้พบความรัก เพราะว่าไพ่มันหมายถึงการพบรัก แต่จะเป็นรักที่มีอุปสรรคหน่อยนะ คือต้องต้องต่อสู้ฟันฝ่าหน่อย ผมไม่รู้ว่าจะคุณจะต้องใช้วิธีฟันฝ่าแบบไหนหรอก มันอาจจะมีหลาย ๆ อย่าง เพราะแต่ละคน วิถีทางชีวิตมันไม่เหมือนกัน บางทีเนี่ย อาจจะต้องไปปีนกำแพงจีบสาวบ้านพ่อตาดุอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าไปเจออุปสรรคความรักว่า คนนั้นเขาอยู่สูงกับเราอยู่สูงกว่าเราเกินไป หรือว่าเราไม่กล้าจีบเขาเรากลัวเขาเราอะไรไงอะไรเงี้ยเราไม่กล้าที่จะเผยอไปรักเขาอะไรประมาณนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยแต่มันต้องหมายถึงความรักที่มีอุปสรรคก่อน ถึงจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ แล้วก็ได้จีบกันได้คุยกันได้เป็นแฟนกัน ได้มีโอกาสสานสัมพันธ์กันประมาณนี้ไพ่ความรักดี ใช้คำว่าดีแต่เป็นดีที่มีอุปสรรค <laughs> นะดีที่มีอุปสรรคหมายความว่าอย่างนี้แหละนะก็คือ จะตีความหมายยังไงล่ะคือแบบต้องฟันฝ่าอุปสรรคก่อนถึงจะ happy ได้ประมาณนี้ในเดือนนี้นะครับเออเอางี้เนาะคือการเงินไม่ค่อยดี ไม่ดีแล้วล่ะความการงานก็ไม่ค่อย work แต่ความรักดี ความรักพอเป็นสิ่งเดียวที่ชโลมหัวใจเราได้ในเดือนนี้นะครับโอเคครับชาวราศีเมษขอบคุณมากครับที่รับฟังผมจนจบขอบคุณมากๆนะครับสู้ๆนะครับอย่าท้อนะครับ ไฟไฟ ขอบคุณมากครับ